สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นิตยสารธรรมจักษุปีที่ สี่สิบ ฉบับที่วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระประวัติเบื้องต้น สมเด็จพระสังฆราช สุข ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นพระมหาเถระที่ทรงพระเกียรติคุณเป็นที่เลื่องลือพระองค์หนึ่ง ในยุครัตนโกสินทร์ทรงพระคุณพิเศษในด้านวิปัสสนาธุระ จนมีพระฉายานามอันเป็นที่รู้กันทั่วไปในหมู่ประชาชนว่า พระสังฆราชไก่เถื่อน เพราะทรงสามารถแผ่พรหมวิหารธรรมให้ไก่ป่าเชื่องเป็นไก่บ้านได้ สมเด็จพระสังฆราช สุข ประสูติเมื่อวันศุกร์ขึ้นสิบค่ำ หนึ่ง เดือนยี่ปีฉลูจุลศักราช หนึ่งพันเก้าสิบห้า พศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ สันนิษฐานกันว่าคงเป็นชาวกรุงเก่า ปรากฏในหนังสือพระราชพงศาวดารว่า เมื่อครั้งกรุงธนบุรีเป็นพระอธิการอยู่วัดท่าหอยริมคลองคูจาม ในพระราชพงศาวดารเรียกว่าคลองตะเคียน ในแขวงรอบกรุงเก่ามีพระเกียรติคุณในทางบำเพ็ญสมถภาวนา ผู้คนนับถือมาก ครั้นพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปราบดาภิเษกเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นปฐมรัชกาลแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ กรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อได้ทรงจัดการข้างฝ่ายอาณาจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ ทรงพระราชดำริจัดการข้างฝ่ายพุทธจักรเพื่อทำนุบำรุง พระพุทธศาสนาซึ่งเสื่อมโทรมเศร้าหมองเพราะการจลาจลวุ่นวายในบ้านเมืองจึงได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพระราชาคณะในตำแหน่งต่างๆตามโบราณราชประเพณีและได้ทรงแสวงหาพระเถระผู้ทรงคุณพิเศษจากที่ต่างๆมาตั้งไว้ใน ตำแหน่งที่สมควรเพื่อช่วยรับภาระธุระทางพระพุทธศาสนาสืบไปและก็ในคราวนี้เองที่ได้ทรงโปรดให้นิมนต์พระอาจารย์วัดท่าหอยคลองตะเคียนแขวงกรุงเก่ามาอยู่วัดพลับให้เป็นพระญาณสังวรเถระ สอง พระอาจารย์วัดท่าหออย ดังกล่าวนี้ก็คือสมเด็จพระสังฆราช สุข นั่นเอง สมเด็จพระสังฆราช สุข ได้ทรงเป็นพระอาจารย์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช แต่ครั้งยัง ทรงเป็นพระอาจารย์สุขวัดท่าหอยกรุงเก่า ครั้นเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้วจึงได้โปรดให้นิมนต์มาอยู่ในกรุงเทพมหานคร และทรงตั้งเป็นราชาคณะที่พระญาณสังวรเถระดังกล่าวแล้วเนื่องจากพระองค์ทรงเป็นพระฝ่ายอรัญวาสี นิยมความสงบวิเวกจึงได้โปรดให้มาอยู่วัดพลับอันเป็นวัดสำคัญฝ่ายอรัญวาสีของธนบุรีครั้งนั้น คู่กับวัดรัชดาธิสถานและอยู่ไม่ไกลจากพระนคร และเพื่อให้สมพระเกียรติที่เป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินจึงได้โปรดให้สร้างวัดพระราชทานใหม่ในที่ติดกับวัดพลับนั่นเอง เมื่อสร้างพระอารามใหม่เสร็จแล้วก็ได้โปรดให้รวมวัดพลับเข้าไว้ในเขตของพระอารามใหม่นั้นด้วย แต่ยังคงใช้ชื่อว่าวัดพลับดังเดิม ต่อมาในรัชกาลที่สามจึงได้พระราชทานชื่อใหม่ว่าวัดราชสิทธารามดังที่ปรากฏสืบมาจนบัดนี้ บริเวณอันเป็นวัดพลับเดิมนั้นอยู่ด้านตะวันตกของวัดราชสิทธารามปัจจุบันนี้ สาม สมเด็จพระสังฆราช สุข ทรงเป็นที่ทรงเคารพนับถือเป็นอันมากของพระบรมราชวงศ์มาแต่ครั้งรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สองปรากฏนามพระญาณสังวรเถระเป็นพระกรรมวาจาจารย์แทบทุกพระองค์นับแต่คราวทรงผนวดพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแต่ครั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิศรสุนทรเป็นต้นมา ดังปรากฏในพระราชพงศาวดารดังนี้ หนึ่ง พศสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิศรสุนทรทรงผนวดเป็นพระภิกษุณวัดพระศรีรัตนศาสดารามสมเด็จพระสังฆราชศรีสี่เป็นพระราชอุปัธยาจารย์พระญาณสังวรเถระเป็นพระราชกรรมวาจาจารย์ทรงผนวดและวันแรกเสด็จประทับที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามมีการฉลองเสร็จแล้วจึงเสด็จไปประทับณวัดสมรายคือวัดราชาธิวาสในปัจจุบัน สอง พศสองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่สองแต่ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมขุนเสนานุรักษ์ในรัชกาลที่หนึ่ง พระนามเดิมจุ้ยทรงผนวดเป็นพระภิกษุณวัดพระ ศรีรัตนศาสดารามสมเด็จพระสังฆราชสุขห้าเป็นพระอุปัชฌาย์พระญาณสังวรเถระเป็นพระกรรมวาจาจารย์หก สาม พศสองพันสามร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระอนุชาธิราช กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ พระนามเดิมบุญมา ทรงผนวดเป็นพระภิกษุณวัดพระศรีสรรเพชญ สมเด็จพระสังฆราช สุข เป็นพระอุปัชฌาย์พระญาณสังวรเถระ วัดพลับเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระธรรมกิตติเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เจ็ด สี่ พศสองพันสามร้อยสี่สิบห้า สมเด็จพระเจ้าหลานเธอ กรมพระราชวังหลัง ในรัชกาลที่หนึ่ง เจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศ พระนามเดิมทองอิน ทรงผนวดเป็นพระภิกษุสมเด็จพระสังฆราช สุข เป็นพระอุปัชฌาย์พระญาณสังวรเถระ เป็นพระกรรมวาจาจารย์เน แปด ห้า พศ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าหลานเธอในรัชกาลที่หนึ่งทรงผนวดเป็นพระภิกษุพระญาณสังวรเถระ สุข เป็นพระราชอุปัธยาจารย์พระพุทธโฆษาจารย์ ขุน วัดโมลีโลกยาราม เป็นพระราชกรรมวาจาจารย์ เก้า หก พศสองพันสามร้อยหกสิบ ในรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎทรงผนวดเป็นสามเณรณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม สมเด็จพระญาณสังวร สุข เป็นพระราชอุปัธยาจารย์ สิบแต่ในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สองว่าสมเด็จพระสังฆราช มี เป็นพระอุปัชฌาย์สมเด็จพระญาณสังวร สุข วัดราชสิทธารามเป็นพระอาจารย์ สิบเอ็ด ซึ่งกลับกันเป็นตรงกันข้าม ในเรื่องนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายไว้ในพระนิพนธ์เรื่องความทรงจำว่าพิเคราะห์ตามเหตุการณ์น่าจะกลับกันกับที่กล่าวในพระราชพงศาวดารคือสมเด็จพระญาณสังวรเป็นพระอุปัชฌาย์และสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระอาจารย์ถวายศีลเพราะสมเด็จพระญาณสังวรเป็นผู้มีอายุพรรษามากนั่งหน้าสมเด็จพระสังฆราชมีทั้งเป็นที่เคารพนับถือของพระราชวงศ์มาแต่ในรัชกาลที่หนึ่งแม้สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เป็นศิษย์ของสมเด็จพระญาณสังวรมาแต่ก่อนน่าจะได้เป็นพระอุปัชฌาย์ และยังมีหลักฐานประกอบอีกอย่างหนึ่งด้วยถึงรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดให้สร้างพระเจดีย์ขึ้นสององค์เป็นคู่กันอยู่ที่ลานหน้าวัดราชสิทธารามอัน เป็นที่สถิตของสมเด็จพระญาณสังวร องค์หนึ่งขนานนามว่าอยู่ที่ลานหน้าวัดราชสิทธาราม อัน พระศิราชนเจดีย์ทรงอุทิศในพระนามของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกองค์หนึ่งมีนามว่า พระศิรจุมพตเจดีย์เป็นพระบรมราชูทิศในพระนามของพระองค์เองยังปรากฏอยู่ตรัสว่าเพราะได้เคยเป็นศิษย์สมเด็จพระญาณสังวรมาด้วยกันทั้งสองพระองค์ สิบสอง ในรัชกาลที่สองโปรดให้สถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณสังวรมีสำเนาประกาศที่ทรงตั้งดังนี้ศรีสยุพมัสดุและอื่นๆลงวันพฤหัสบดีเดือนเก้าแรมเจ็ดค่ำปีชวดพศสองพันสามร้อยห้าสิบเก้าให้พระญาณสังวรขึ้นเป็นสมเด็จพระญาณสังวรอดิศรสังฆเถราสัตตวิสุทธิจริยาปรินายกสปิฎกทรามหาอุดมศีลอนันต์อรัญวาสีสถิตในราชสิทธาวาสวรวิหารพระอารามหลวงให้จารึกกฤตริการอวยผลพระชนมายุตศรีสวัสดิพัฒนมงคลวิมลทฤคายุตในพระพุทธศาสนาเถิด สิบสาม สมเด็จพระญาณสังวรได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชาคณะในปีเดียวกันกับสมเด็จพระสังฆราชมีได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชและนั่งหน้าสมเด็จพระสังฆราชด้วยได้เห็นบัญชีนิมนต์พระสวดมนต์ในสวนขวา สิบสี่ มีนามสมเด็จพระญาณสังวรอยู่หน้าสมเด็จพระสังฆราชเห็นจะเป็นด้วยมีพรรษาอายุมากกว่า สิบห้า สมเด็จพระญาณสังวรได้รับพระราชทานพัดงาสารซึ่งโปรดให้ทำวิจิตรกว่าพัดสำหรับพระราชาคณะสมถสามัญ สิบหก สำหรับวัดพลับหรือวัดราชสิทธารามนั้นนับแต่สมเด็จพระสังฆราชสุขได้มาอยู่ครองแต่ครั้งยังทรงเป็นที่พระญาณสังวรเถระแล้วก็ได้กลายเป็นสำนักปฏิบัติทางวิปัสสนาธุระที่สำคัญดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงพระนิพนธ์ไว้ในเรื่องประวัติวัดมหาธาตุว่าในกรุงรัตนโกสินทร์นี้วัดอรัญวาสีที่สำคัญก็คือวัดสมรายหนึ่งกับวัดราชสิทธารามหนึ่ง สิบเจ็ด และพระเกียรติคุณในทางวิปัสสนาธุระของสมเด็จพระสังฆราชสุข นั้นคงเป็นที่เคารพนับถือทั้งในฝ่ายเจ้านายในพระบรมราชวงศ์และในหมู่ประชาชนทั่วไป จึงได้ทรงเป็นพระราชอุปัธยาจารย์และเป็นพระอาจารย์ของพระมหากษัตริย์และเจ้านายชั้นสูงในพระบรมราชวงศ์หลายพระองค์ดังได้กล่าวมาแล้ว พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นพระเจ้าหลานเธอในรัชกาลที่หนึ่งทรงผนวชเป็นพระภิกษุก็ได้เสด็จมาประทับทรงบำเพ็ญเนกขัมมปฏิบัติและทรงศึกษาวิปัสสนาธุระในสำนักสมเด็จพระสังฆราชสุขแต่ครั้งยังทรงดำรงสมณศักดิ์ที่พระญาณสังวรเถระณวัดราชสิทธารามนี้เป็นเวลาหนึ่งพรรษาโดยมีพระตำหนักสำหรับทรงบำเพ็ญสมาธิกรรมฐานโดยเฉพาะเรียกว่าพระตำหนักจันทร์ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนกนาถคือพระบาท สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลได้ทรงสร้างถวายยังคงมีอยู่สืบมาจนบัดนี้ สิบแปด เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎทรงผนวชเป็นพระภิกษุในรัชกาลที่สองก็ได้เสด็จไปประทับศึกษาวิปัสสนาธุระในสำนักสมเด็จพระสังฆราชสุขแต่ครั้งยังทรงดำรงสมณศักดิ์ที่พระญาณสังวรเถระณวัดราชสิทธารามเช่นกันดังที่พระบาทสมเด็จจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงมีพระบรมราชาธิบายไว้ในเรื่องวัดสมรายอันมีนามว่าราชาธิวาสว่า ได้ทรงประทับศึกษาอาจารย์สมัยในสำนักวัดราชาธิวาสทรงทราบเสร็จสิ้นจนสุดทางที่จะศึกษาต่อไปอีกได้จึงได้เสด็จย้ายไปประทับอยู่ณวัดราชสิทธารามคือวัดพลับซึ่งเป็นแหล่งสำคัญเชี่ยวชาญในการวิปัสสนาอีกแห่งหนึ่งซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงผนวชในที่นั้นแต่หาได้ประทับประจำอยู่เสมอไม่เสด็จไปอยู่วัดพลับบ้างกลับมาอยู่สมรายบ้างเมื่อเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้วจึงทรงสร้างพระศิรจุมพตเจดีย์ไว้เป็นคู่กันกับพระศิราชนา เจดีย์ที่ทรงพระราชอุทิศถวายสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นสำคัญว่าเคยเสด็จประทับศึกษาณสำนักอาจารย์เดียวกัน สิบเก้า เกี่ยวกับราชประเพณีนิยมทรงศึกษาวิปัสสนาธุระของเจ้านายในพระบรมราชวงศ์ที่ทรงผนวชนั้นสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงมีพระอธิบายไว้ว่า อนุโลมตามราชประเพณีครั้งกรุงเก่าดังเช่นสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรทรงผนวชแล้วเสด็จไปประทับอยู่ณวัดประดู่นั้นเป็น ตัวอย่างด้วยเป็นวัดอรัญวาสีอยู่ที่สงัดนอกพระนคร เพราะการศึกษาธุระในพระศาสนามีเป็นสองฝ่ายฝ่ายคันธธุระต้องเล่าเรียนพระปริยัติธรรมโดยมคธภาษา อันต้องใช้เวลาช้านานหลายปีไม่ใช่วิสัยผู้ที่บวชอยู่ชั่วพรรษาเดียวจะเรียนให้ตลอดได้แต่วิปัสสนาธุระอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นการฝึกหัดใจในมถภาวนาอาจเรียนได้ในเวลาไม่ช้านักและถือกันอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าชำนิชำนาญในทางสมถภาวนาแล้วอาจจะนำคุณวิเศษอันนั้นมาใช้ในการปลุกกระสบเพื่อประโยชน์อย่างอื่นตลอดจนในวิชาพิชัยสงครามได้ในภายหลัง ด้วยเหตุนี้เจ้านายที่ทรงผนวดมาแต่ก่อนจึงมักเสด็จไปประทับอยู่ณวัดอรัญวาสีเพื่อทรงศึกษาภาวนาวิธี ยี่สิบ ในว่าการศึกษาวิปัสสนาธุระของสำนักวัดราชสิทธารามในสมัยที่สมเด็จพระสังฆราช สุข ทรงครองวัดอยู่นั้นเจริญรุ่งเรืองมากเพราะผู้ครองวัดทรงเชี่ยวชาญและมีกิตติคุณในด้านนี้เป็นที่เลื่องลือ ครั้นสมเด็จพระสังฆราช สุข ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชและเสด็จมาสถิตณวัดมหาธาตุแล้วการศึกษาวิปัสสนาธุระแม้จะยังมีอยู่ก็ไม่รุ่งเรืองเท่ากับสมัยที่สมเด็จพระสังฆราช สุข ยังทรงครองวัดนั้นอยู่ ยี่สิบเอ็ด พศสองพันสามร้อยหกสิบสอง สมเด็จพระสังฆราช มี สิ้นพระชนม์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยจึงได้ทรงสถาปนาสมเด็จพระญาณสังวร สุข เป็นสมเด็จพระสังฆราชแล้วโปรดให้แห่มาสถิตณวัดมหาธาตุเดิมทรงพระราชดำริที่จะตั้งสมเด็จพระพลรัตน์อาจวัดสระเกศเป็นสมเด็จพระสังฆราชถึงได้แห่มาสถิตณวัดมหาธาตุเมื่อณเดือนสี่ปีเถาะเอกศกนั้นแล้วแต่เมื่อปีมะโรงโทศกข้างต้นปีเกิดอหิวาตกโรคมากยังไม่ทันจะได้ทรงตั้งสมเด็จพระพลรัตน์อาจเป็นสมเด็จพระสังฆราช ถึงเดือนสิบเอ็ดมีโจทก์ฟ้องกล่าวอธิกรณ์สมเด็จพระพลรัตน์อาจว่าชอบหยอกเอิญศิษย์หนุ่มด้วยกิริยาที่ไม่สมควรแก่สมณะชำระได้ความเป็นสัตย์อธิกรณ์ไม่ถึงเป็นปาราชิกจึงเป็นแต่ให้ถอดเสียจากตำแหน่งพระราชาคณะและเนรเทศไปจากพระอารามหอลวง ยี่สิบสอง ตำแหน่งพระสังฆราชนั้นทรงพระราชดำริว่าสมเด็จพระญาณสังวร สุขวัดราชสิทธารามเป็นสมเด็จพระราชาคณะผู้ใหญ่และได้เป็นพระอาจารย์เป็นที่เคารพในพระราชวงศ์จึงโปรดให้แห่ สมเด็จพระญาณสังวร สุข มาสถิตณวัดมหาธาตุเมื่อณวันพฤหัสบดีเดือนสิบสองขึ้นสี่ค่ำครั้งถึงณวันพฤหัสบดีเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งขึ้นสองค่ำปีมะโรงโทศกจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง พศสองพัน สามร้อยหกสิบสาม จึงทรงตั้งสมเด็จพระญาณสังวร สุข ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ยี่สิบสาม มีสำเนาประกาศที่ทรงตั้งดังนี้ สริศยุพอดีตการพระพุทธศักราชสมัยสหัสสังวัตจอฉอนไตรตาทเรไตรสัตถีสัตมาสปัตตยุบันการนาคสังวัชรมฤคสริงระมาสุขปักขคุรุวารโนมีดิถีปริเฉทการอุกฤษสมเด็จบรมธรรมเรอมหาราชารามาธิราชเจ้าผู้ทรงทศพิธราชทานอนันตคุณวิบุลยปรีชาอันมหาประเสริฐมีพระราชโองการมารพระบรรทูลสุรสิงหนาถดำรัสสั่งพระราชูทิศถาปนาให้สมเด็จพระญาณสังวรเป็นสมเด็จพระอริยวงศ์ญาณปริยัติวราสังฆราชาธิบดีศรีสมนุตตมาปรินายกติปิฎกธราจารย์สฤทธิขัตติยสารสุนทรมหาคนนริศสรวรทักษิณาสริปทธิสังฆารามคามวาสีอรัญวาสีเป็นประธานฐานาทุกขณาธิกรจตุพิธบรรพสัตสถิตในพระศรีรัตนมหาธาตุบวรวิหารพระอารามหลวง ยี่สิบสี่ สมเด็จพระสังฆราช สุข ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อทรงได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชนั้นพระชนมายุได้แปดสิบแปดพรรษาแล้วทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชอยู่ไม่ถึงสองปีก็สิ้นพระชนม์ เหตุที่ไม่ได้ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชมาแต่ก่อน ยี่สิบห้า เพราะทรงเป็นพระราชาคณะฝ่ายสมถะแต่ประเพณีการเลือกสมเด็จพระสังฆราชคงถือเอาคันธธุระเป็นสำคัญสมเด็จพระสังฆราช สุข ทรงเป็นฝ่ายวิปัสสนาธุระจึงไม่ได้เป็นสมเด็จพระสังฆราชมาแต่ก่อนมาในครั้งนี้เห็นจะทรงพระราชดำริว่าพรรษาอายุท่านมากอยู่แล้วมีพระราชประสงค์จะสถาปนาให้ถึงเกียรติยศที่สูงสุดให้สมกับที่ทรงเคารพนับถือ เข้าใจว่าเห็นจะถึงทรงวิงวอนท่านจึงรับเป็นสมเด็จพระสังฆราช ยี่สิบหก อนึ่งธรรมเนียมแห่สมเด็จพระสังฆราชมาสถิตณวัดมหาธาตุนั้นได้มีขึ้นในรัชกาลที่สองโดยได้โปรดให้แห่สมเด็จพระสังฆราชมีวัดราชบูรณะซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สามแห่งกรุงรัตนโกสินทร์มาสถิตณวัดมหาธาตุเป็นพระองค์แรก พระองค์ที่สองคือสมเด็จพระสังฆราช สุข ซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สี่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์แห่จากวัดราชสิทธารามมาสถิตณวัดมหาธาตุ พระองค์ที่สามคือสมเด็จพระสังฆราช ดอน ซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ห้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์แห่จากวัดสระเกศมาสถิตณวัดมหาธาตุพระองค์สุดท้ายคือสมเด็จพระสังฆราช นาค ซึ่งเป็นสมเด็จพระ ซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่หกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่สาม ในประกาศสถาปนาว่าสถิตณวัดมหาธาตุแต่ไม่ได้แห่มาสถิตณวัดมหาธาตุตามประกาศ เพราะขณะนั้นวัดมหาธาตุกำลังปฏิสังขรณ์ทั่วพระอารามสมเด็จพระสังฆราช นาค จึงสถิตณวัดราชบูรณะอันเป็นพระอารามเดิมจนสิ้นพระชนม์ แต่นั้นมาธรรมเนียมการแห่สมเด็จพระสังฆราชมาสถิตณวัดมหาธาตุก็เป็นอันเลิกไป พระอวสานกาล สมเด็จพระสังฆราช สุข ทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราชอยู่หนึ่งปีกับสิบเดือนก็สิ้นพระชนม์เมื่อวันพฤหัสบดีเดือนสิบขึ้นสิบสามค่ำปีมะเมีย พศสองพันสามร้อยหกสิบห้า มีพระชนมายุได้แปดสิบเก้า โดยปีพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชทานพระโกศทองใหญ่ให้ทรงพระศพเมื่อตั้งที่พระเมรุท้องสนามหลวง พระโกศองค์นี้นอกจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระบรมวงศานุวงศ์ที่พระเกียรติยศสูงบางพระองค์ มีปรากฏว่าได้ทรงแต่พระศพสมเด็จพระสังฆราชพระองค์นี้พระองค์เดียว ยี่สิบเจ็ด นับเป็นการถวายพระเกียรติอย่างสูง ด้วยเหตุที่ทรงเป็นที่ทรงเคารพนับถือ อย่างยิ่งนั่นเอง ส่วนการพระเมรุนั้น โปรดให้ทำเมรุผ้าขาวที่ท้องสนามหลวง พระราชทานเพลิงพระศพเมื่อเดือน สิบสอง พศสองพันสามร้อยหกสิบห้า นั้น ยี่สิบแปด ครั้นพระราชทานเพลิงพระศพแล้วได้โปรดให้ปั้นพระรูปบรรจุพระอัฐิประดิษฐานไว้ในกุฏิกรรมฐานหลังหนึ่งบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถวัดราชสิทธารามเพื่อเป็นที่ทรงสักการบูชาตลอดจนสานุศิษย์และผู้เคารพนับถือ สืบมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ต่อมาในรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดให้ช่างหล่อพระรูปสมเด็จพระสังฆราชสุขขนาดย่อมขึ้นอีกประดิษฐานไว้ในหอพระนาคพร้อมกันกับรูปสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ขุนวัดโมลีโลกยารามซึ่งเป็น พระราชกรรมวาจาจารย์ของพระองค์ในปีมะโรงพศ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ได้โปรดให้หล่อพระรูปสมเด็จพระสังฆราช สุข อีกองค์หนึ่งขนาดเท่าพระองค์จริง พระราชดำริเดิมเข้าใจว่าคงจะทรงสร้างขึ้นสำหรับประดิษฐานไว้ณวัดมหาธาตุอันเป็นที่สถิตของพระองค์เมื่อทรงเป็นสมเด็จพระสังฆราช แต่ ยังไม่ทันได้เชิญไปประดิษฐานเพราะการบูรณปฏิสังขรณ์วัดมหาธาตุยังไม่แล้วเสร็จบริบูรณ์ พระองค์ก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน พระรูปสมเด็จพระสังฆราช สุของค์ดังกล่าวนี้จึง ค้างอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต่อมาในรัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้แห่ไปประดิษฐานณวัดมหาธาตุ ยี่สิบเก้า ปรากฏตามหมายรับสั่งในรัชกาลที่สี่ว่าโปรดให้เชิญไปเมื่อวันแรมสองค่ำเดือนสี่ปีชวดจัตวาศกจศหนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ พศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้า สามสิบ และโปรดให้สร้างแท่นจำหลักมีลวดลายเป็นรูปไก่เถื่อน เป็นที่รองรับพระรูปเพิ่มเติมขึ้นและยังคงสถิตอยู่ในพระวิหารวัดมหาธาตุมาจนบัดนี้ สามสิบเอ็ด ตำแหน่งสมเด็จพระราชาคณะที่สมเด็จพระญาณสังวรนั้นนับว่าเป็นตำแหน่งพิเศษในยุคกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นตำแหน่งที่พระราชทานสถาปนาแก่พระเถระผู้ทรงคุณทางวิปัสสนาธุระโดยเฉพาะ ดังจะเห็นได้ว่าเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงตั้งพระอาจารย์สุขวัดท่าหอยซึ่งเป็นผู้ทรงคุณพิเศษในทางวิปัสสนาธุระเป็นที่พระราชาคณะนั้นก็ทรงตั้งในราชทินนามว่าพระญาณสังวรเถระอันเป็นราชทินนามที่แสดงถึงความเป็นผู้ทรงคุณในทางวิปัสสนาธุระ ครั้นมาในรัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงโปรดให้สถาปนาพระญาณสังวรเถระขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะก็โปรดให้สถาปนาในราชทินนามว่าสมเด็จพระญาณสังวรตามราชทินนามเดิมที่ได้รับ พระราชทานแต่ครั้งรัชกาลที่หนึ่งครั้นสมเด็จพระญาณสังวร สุขได้รับสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชในเวลาต่อมา ราชทินนามที่สมเด็จญาณสังวรก็ไม่ได้โปรดพระราชทานสถาปนาพระเถระรูปใดอีกเลย นับแต่รัชกาลที่สองเป็นต้นมากระทั่งถึงรัชกาลปัจจุบันซึ่งเป็นรัชกาลที่เก้าแห่งกรุง รัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้โปรดให้สถาปนาพระศาสนโสภณ สุวัฒโนเจริญคชวัตร วัดบวรนิเวศวิหารในราชทินนามที่สมเด็จพระญาณสังวรในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นับเป็นสมเด็จพระญาณสังวรรูปที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ นับแต่ปีที่สมเด็จพระสังฆราช สุขญาณสังวร สิ้นพระชนม์ เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบห้า ในรัชกาลที่สองมาจนถึงปีที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันโปรดให้สถาปนาพระสาสนโสภณ สุวัฒโน ขึ้นเป็นสมเด็จพระญาณสังวรเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า นั้นเป็นเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีพอดี ซึ่งเป็นเวลายาวนานถึงหกรัชกาลที่ว่างเว้นมิได้ทรงพระกรุณาโปรดให้สถาปนาพระเถระรูปใดในราชทินนามตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่สมเด็จพระญาณสังวรนี้สมเด็จพระญาณสังวรนี้จึงกล่าว จึงกล่าวได้ว่าเป็นตำแหน่งที่มีความหมายสำคัญในประวัติการของคณะสงฆ์ไทยตำแหน่ง